ตั้งกล้องไม่ได้นะคะถีมันไม่มือ โอ้ยปันนี้ค่ายาวยาว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ตามติดชีวิตเมียฝรั่งสวีเดน วันนี้มาพบกันกับเราอีกแล้วนะคะ แมวกับลุงมี่ค่ะ ไปหาเห็ดกันแล้วนะคะ นี่นะคะที่ชี้นี่คือป่าเห็ดแมวหมดเลยนะคะ ข้าไปเก็บกันได้เลยค่ะ ไม่มีการห่วงค่ะ ใบไม้ก็จากสีเหลืองกลายเป็นสีน้ำตาลแล้วนะคะ ทางเดินเข้าป่าเห็ดก็จะชันแบบนี้ค่ะ ป่าเห็ดนะเป็นของแมวแต่ว่าเทนะเป็นของคนสวีเดนนะคะ ช่วงนี้ทัดคันตะเรนที่ดอกสีน้ำตาลแบบนี้กำลังออกมาเลยค่ะ เดือนนี้จะเป็นเดือนที่ห้าเห็ดยาหมากนะคะ เพราะใบไม้สีเหลืองที่ล่นลงมากับเห็ดนะคะสีจะใกล้เคียงกันค่ะ ต้องคอยแลให้ดีนะมุนซ้ายมุนขวาถ้าเห็นแล้วก็ไปเลยค่ะ บางทีใบไม้มันก็ล่อเรานะคะทำให้เราตาลายว่าเห็ดค่ะเดินไปถึงมันไม่ใช่เห็ดค่ะ มันมีแต่ใบไม้นะคะ แมวเดินเข้ามาสักพักหนึ่งค่ะ ยังไม่พบเห็ดนะคะ พบแต่โลบูบูรี่เก็บกินก่อนค่ะ เข้ามาในป่าลึกอีกนิดนึงเริ่มแล้วค่ะ พบเห็ดแล้วนะคะ อันนี้เห็ดเรื่องนะคะ หรือคันตะเรนค่ะ
นี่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  ดอกสวยงามเลยนี่
ส่วนเจ้าเห็ดนี้ชื่อว่าทัดคันตะเรนนะคะ มันจะมีดอกเป็นสีน้ำตาลค่ะ ถ้าอยู่ที่แดดส่องถึงก็ออกสีน้ำตาลอ่อนๆนะคะ ถ้าอยู่ที่แดดส่องไม่ถึงก็จะออกสีน้ำตาลเข้มค่ะ
ใส่ถุงมือก่อนนะคะ
เห็ดชนิดนี้ โคนค่าของเห็ดจะนิ่มนะคะ เวลาเก็บต้องระวังค่ะ ไม่นั้นมันก็ขาดค่ะ และธรรมชาติของเห็ดนี้นะคะ ก็ชอบที่จะขึ้นใต้ต้นเฟิร์นแบบนี้ค่ะ แล้วค่ามันก็จะยาวและก็อวบนะคะ
อ่อนก็เอานะคะ
เห็ดชนิดนี้ก็ขายได้เช่นกันนะคะ เขาก็จะเก็บไปขายส่งให้กับบริษัทที่มารับซื้อค่ะ และนี่ก็เป็นความสุขทางใจอย่างหนึ่งนะคะ เมื่อได้เข้าป่าเก็บเห็ดค่ะ
นี่นะคะเห็ดนี้มันค่อนข้างจะแหล่ยามันจะมาอยู่ในป่าเฟิร์นค่ะ นี่นะคะแหล่มันสอนี่ ฝนจะตกนะคะต้องเก็บเก็บค่ะถ้าตั้งกล้องมันฉาอยู่นะคะ ป่าเฟิร์น
แต่ว่าเห็ดชนิดนี้มีเห็ดโขเมือนนะคะ ซึ่งเป็นเห็ดพิษ ก่อนจะทำการเก็บเห็ดก็ให้หาคู่มือมาศึกษาอ่านก่อนนะคะ ว่าเห็ดไหนกินได้หรือไม่ได้ และก็นี่คือหน้าตาเจ้าเห็ดตัวนี้ที่มาเป็นเห็ดเหมือนนะคะ ส่วนแมวก่อนจะเริ่มเข้าวงการเก็บเห็ดนะคะ แมวก็ได้ซื้อหนังสือมาอ่านค่ะ และก็ ศึกษานะคะ ว่าเราจะเก็บได้กี่ตัวค่ะ แมวก็เหลือเก็บแต่ตัวที่ว่ากินได้นะคะ ถ้าตัวที่กินไม่ได้ ก็ไม่กล้าเสี่ยงค่ะ หรือว่าเห็ดที่เราไม่รู้จักนะคะ เห็ดทัดคันตาเรนตัวนี้นะคะ ก็จะงอและเก็บได้จนถึงหิมะลงเลยนะคะ แต่ช่วงนี้ก็เป็นฤดูล่าสัตว์ค่ะ เวลาออกมาเก็บเห็ดก็ต้องคอยระวังนะคะ ถ้าเห็นว่าป่านั้นนะคะ เขาขาดด้วยเชือกสีแดง แล้วไม่ต้องเข้าค่ะ เพราะบริเวณนั้นจะเป็นที่ล่าสัตว์นะคะ เดี๋ยวจะเกิดเข้าใจผิดนะคะ และก็ได้รับอันตรายได้ค่ะ เพราะเวลาเราเคลื่อนไหวเขาเห็นไม้ไวๆเขาคิดว่าเป็นสัตว์เขาอาจจะยิงมาโดนเราได้นะคะ และเสื้อผ้านะคะ เวลาเข้าป่าก็ให้ใส่สีที่ชัดเจนและเห็นแต่ไกลๆนะคะ แดงเหลืองเขียวชมพูแจ้นๆไปเลยค่ะ สำหรับแมวไม่แนะนำให้ใส่สีดำเลยนะคะ เพราะว่าสีดำนี้อันตรายเวลาเข้าป่านะคะ ในป่ามันก็มืดครึมค่ะ วันนี้แมวก็ดีใจนะคะ ที่ได้เห็ดพอสมควรค่ะ กลุ่มนี้เป็นดอกเล็กๆนะคะ แต่ก็เก็บค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวถ้ากลับมาอีกทีก็จะไม่มีเหลือให้เก็บแล้วค่ะ ธรรมดาจะต้องตัดขาเห็ดในป่าเห็ดเลยนะคะ แต่วันนี้ฝนจะตกค่ะ แมวก็เลยรีบนะคะ เลยไม่ได้ตัดขาเห็ดค่ะ เพราะถ้าเราตัดขาเห็ดไว้นะคะ เชื้อมันก็จะยังอยู่ที่นั่นและก็มันจะงอเพิ่มอยู่ทุกปีทุกปีที่เดิมนะคะ แต่ว่าเห็ดนี้ค่ะ มันงอเยอะจริงๆค่ะ และก็ในที่เดิมทุกปีถ้าเรามานะคะ ก็จะได้เก็บเห็ดนี้ไปกินอยู่เสมอๆค่ะ เก็บกันเพลินเลยค่ะ แต่เสียดายนะคะ อากาศไม่เป็นใจค่ะ ฝนก็กำลังจะมานะคะ มืดครึมทั่วเลยค่ะตอนนี้ ส่วนพวกนี้เป็นเห็ดที่กินไม่ได้นะคะ ส้วยมีพิษค่ะ ป่าแรหมดไป ไปต่อกับป่าที่ซ่องค่ะ ข้ามนุ่นมาอีกฝั่งหนึ่งนะคะ แต่ก็อยู่บริเวณเดียวกันค่ะ เดินเข้ามาไม่นานประมาณยี่สิบเก้านะคะ ก็พบเลยค่ะ กับน้อง ทัดคันตะเรนนะคะ แต่ฝั่งนี้ดอยังเล็กอยู่ค่ะ แต่แมวก็เก็บนะคะ เพราะว่าถ้าวายเวลาเราไม่ได้มาแป๊บเดียวนะคะ คนก็จะเข้ามาเก็บค่ะ เต็มไปหมด ดูนะคะ ยิ่งหาก็ยิ่งเดินยิ่งเจอ โอ้โห โอ้ นี่ งามจริงๆ นี่เลยพ่อแม่พี่น้อง ตั้งกล้องไม่ได้นะคะ ถีมันไม่มือ โอ้ยปันนี้ข้ายาวยาว ตอนเดินอยู่ในป่านุกนะคะ พอออกมานะคะทางเจ็บเอวทางเจ็บขาค่ะ ไป นอนก่อนนะคะ หิวข้าวยังบีบี
Är du hungrig?
Du hungrig eller inte?
Nej, inte riktigt än.
Nej, vi äter trattkantarin idag.
Ja, sånn.
อืม เหนื่อยหอบเลยค่ะ เดี๋ยวจะไปทำ เมนูเห็ด ผัดเห็ดน้ำมันหอย ให้ลุงมีกิน รถมานะคะลุงมีขับเร็วเล่กับรถ ฟ้าอึมครึมนะคะ อ๋อมาถึงเส้นนี้ต้องช่วยลุงมี่เลรถค่ะ กลับบ้านกันนะคะ และก็เปิดเพลงฟังเบาๆค่ะ บายใจตามสภาพนะคะ ก็นั่งเต้นในรถไปเลยค่ะ ชีวิตมีความสุขนะคะ ถึงอยู่ในบ้านนอกค่ะ เต้นเพลินนะคะ กลองก็หน้าฟ้ำลงมาค่ะ เพราะว่าไม่มีค่าตั้งกลองในรถนะคะ ถึงบ้านแล้วค่ะ เรามาเตรียมเห็ดนะคะ ตัดขาเห็ดเพื่อจะทำผัดน้ำมันหอยกันค่ะ ส่วนหนึ่งนะคะ แม่ก็จะแบ่งไปให้กับเพื่อนลุงมี่นะคะ คนที่แมวเหลาให้ขวางอาคาว่านังบนรถเข็นที่เป็นอัมพฤกษ์นะคะ ได้กินด้วย และก็แจกเพื่อนด้วยค่ะวันนี้เราก็พัดใส่กุ้งลงไปด้วยนะคะ เพราะว่าลุงมี่กินแต่เห็ดไม่เป็นนะคะ แม่ก็เลยใส่กุ้งสวีเดนตัวเล็กๆลงไปค่ะ ให้ลุงมี่นะคะ เย็นนี้เราก็กินกันง่ายๆนะคะ มาค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้ว มากินผัด เห็ดน้ำมันหอย
Du äta först eller jag ska ta
กับแมวและลุงมี่กันเลยค่ะ
lite.
Ja, jag kan vänta på dig. Värre brått är det inte.
Äta. Det är här har en svart tumpia svamp.
Tududut.
Ja, du kan äta den.
Tududut.
Får du den? Ah.
Trumpetsvamp. Tududut.
Mm. Jag ska prova den. อันนี้เขาเรียกน้ำชุบยำนะคะไอ้ไม่ใช่ข้าวยำเครื่องแกง แต่ว่ามันมีผักหมาไม่ได้ไปซื้อวันนี้ก็แถวนี้ก่อนเดี๋ยวเขาเดินเปลี่ยน
Ja, så har jag tagit ved.
อืม
Så tar vi den svarta.
อืม Vill du ha เผ็ดไหม
Nej, tack.
Måste ta rampa på den sidan idag.
Den andra sidan idag.
ขอกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
Var det bara
อืม
kantareller och trattkantareller, trumpetsvamp? Eller hittar du något annat också?
อันละอืม